Y ทู เค แท้จริงคืออะไร ทำไมแพทย์แผนจีนทุกคนต้องรู้เรื่องนี้ Y ทู เค รู้จักกันในชื่อ Yin Yang knowledge หรือองค์ความรู้เรื่องหยินและหยางในปรัชญาจีนหยินและหยางเป็นตัวแทนของสองหลักการที่เสริมกันและเป็นปฏิปักษ์ซึ่งมีอยู่ในทุกด้านของจักรวาลพลังทั้งสองนี้มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและมีพลวัตทำให้เกิดความสมดุลที่ละเอียดอ่อนซึ่งควบคุมทุกสิ่งหยินและหยางไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดเชิงนามธรรมแต่ยังใช้เพื่ออธิบายการทำงานของร่างกายมนุษย์อารมณ์และแม้แต่สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติในการแพทย์แผนจีนหลักการของหยินและหยางถูกนำมาใช้เพื่อรักษาสุขภาพที่ดีและป้องกันการเจ็บป่วยผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนจีนวินิจฉัยความไม่สมดุลระหว่างหยินและหยางในร่างกายของบุคคลจากนั้นใช้การรักษาเช่นการฝังเข็มและยาสมุนไพรเพื่อคืนความสมดุลหลักการของหยินและหยางยังถูกนำไปใช้กับเทคโนโลยีซึ่งเป็นตัวแทนของความสมดุลระหว่างส่วนประกอบฮาร์ดแวร์และและซอฟต์แวร์การรักษาสมดุลระหว่างองค์ประกอบทั้งสองนี้มีความสำคัญต่อประสิทธิภาพการทำงานสูงสุดเช่นเดียวกับความสมดุลระหว่างหยินและหยางเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพที่ดีในการแพทย์แผนจีนการผสมผสานหลักการของหยินและหยางในชีวิตประจำวันของเราสามารถช่วยให้เราบรรลุความสมดุลมากขึ้นทั้งภายในตัวเราและในโลกรอบตัวเราเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระสุขภาพในตอนนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระสุขภาพตอนต่อไปทุกปัญหาสุขภาพให้ทีมแพทย์ปราชญาคลินิกช่วยดูแลโทรเลย ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สี่ ศูนย์